ทำไมมันแหลกวะ ก็สวัสดี คนด้วยนะครับ ทุกคนด้วยนะครับ โอเคเริ่มต่อ บอกว่าแม่ผมจะอะไรให้ดูไม่รู้ครับ ว่าผมต้องโอ้ ตกด่านอีกเลย ทุกคน ถ้าทุกคนไม่กด ทุกคนอย่ากดไลค์มานะ กดติดตามถึงผมจะ อันนั้น อย่ากดไลค์มา ครับ ขอให้กดติดตาม10หัวใจเป็น100หัวใจ ทุกคน อย่าไป อย่า กดล้านล้าน ล้านเลยนะครับอย่า ซิกมานะครับ อย่าซิกมากันนะครับ อย่าซิกมากัน โอ้ยแล้วนี่มันจะตบเพื่อ ขอตายนะครับ กดนี่เหรอ ไปตรงไหน นี่ไง อ๋อมันมีที่ต่อ ครับพี่ โอเคครับ โอเค เอ้ยตกอีกแล้วครับทุกคน อย่ากดใจมาดิครับ ผม อย่ากดใจกัน กดติดตามใน TikTok ผม10ว่าแล้ว ผม เอามาได้แล้วได้เลย ไป ครับคือเรา มือทอง อย่าลืมเล่น ครับเป็นสิบมือ ทองกัน ครับ นี่นะครับนี่อันนี้มันตกได้นะ เราก็เล่นได้ด้วย ทุกคนเห็นอะไร เห็นอกเห็นใจด้วยเด้อ คนเห็นอกเห็นใจด้วย เห็นอกเห็นใจ ด้วย ครับ เห็นอกเห็นใจด้วย ด้วย เห็นอกเห็น ด้วยครับทุกคน อย่าลืมกด ไลค์ใน สา นะครับแล้วก็มีบนไทยอะไรไม่ใช่ คนก็อย่า กดใจ กดหัวใจ รัวๆมานิดหน่อย ด่านสอง ดูด่านสองกัน หรือถ้าเราจะโกงก็ใช้เป็นมือ สวี
เมื่อไอทีโผล่มาในขอบเขตบริเวณนั้น พวกมันก็คือ
ทุกคนขอโทษโทษโทษ